สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยครับ ตอนนี้โหราคากระชากวิญญาณมากๆเลยนะครับ ต้องเรียกว่า เห็นแล้วใจสั่นเลยครับ กับราคาตอนนี้นะฮะมีลด เห็นมีคนได้สองพันไปปลายๆปะ เอาง่ายๆก็คือ สามพัน ซื้อได้อะจากราคาเต็ม หกพันสองร้อย ใช่ไหมเออประมาณเนี้ย หกพัน กว่าบาทเหลือ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคือยังมีเวลาใช้ได้อีกยาวๆเลยนะฮะเพราะว่า สีใหม่ก็มารอแล้วเป็นสีแดงสวยมากแล้วก็รุ่นใหม่คุณรออีกสักระยะเลย ถือว่ามีเวลาใช้มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Magic Speed สี่ ตัวสี่นะครับต้องบอกว่าออกแบบมาได้สวยจริงๆนะดูดิ สวยจริง แนะนำคนที่ซื้อพยายามซื้อที่มันมีลายพวกนั้นเนาะมันมันสวยกว่าที่จะเป็นขาวล้วนๆส่วนตัวนะครับ แล้วสีนี้สวยมาก จับตรงเนี้ยนิ่มเนาะ โฟมนิ่มมากเลยจับตรงเนี้ย แต่วิ่งจริงแม่งโคตรแข็งเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องตอนวิ่งแล้วกันอันนี้คือ คนถามว่าควรซื้อไหมใช่ไหมฮะ ผมบอกเลยเข้าเรื่องเลยคือควรซื้อไหมควรซื้อนะถ้าคุณใช้ Sky Paris Edge Paris คุณควรซื้อครับซื้อมาเพื่อซ้อมครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้พวกนั้นผมมองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเลยเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ตันอะ มันไปต่อ ยังไงอะมันเป็นตัวซ้อม เป็นตัวแข่งเหรอไม่อะคุณจะเอาตัวนี้ไปแข่งจริงเหรออย่าเลยมันปวดขาปวดกล้ามเนื้อปวดน่องอืมแต่ถ้าคุณใช้ Edge Paris หรือ Sky Paris อะ คุณควรมีตัวนี้ไว้ซ้อม นะครับมันดี มัน character ดีแล้วก็ใส่เพื่อซ้อมเพื่อที่จะไปต่อยอดรุ่น super shoe ของ ASICS จริงๆนะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้หรือใช้ super shoe ยี่ห้ออื่นเงี้ยผมว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้เลยนะอันนี้พูดตรงๆเลยสำหรับเนื้อหา สำหรับตัวนี้ว่าควรซื้อไหมมีแค่นี้เลยนะฮะ เออตัดสินใจเอาเองเลยแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ส่วนตัวผมก็เคยใช้นะแต่ผมยังใช้อยู่เพราะว่าผมเอามา ใช้เพื่อซ้อมเพื่อใส่ตัวนี้นี่ โยกิริเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตัวนี้เป็นไงเป็นเซตเป็นไงใส่แฟร์อยู่แล้วซื้ออะไรมันต้องแบบเข้ากันอะไรอย่างนี้เพราะว่าผมอยากทำมาราธอน sub four ให้ได้แล้วผมอยากจะใช้คู่นี้ตามที่เขาโฆษณาไว้ว่า ทำมาเพื่อมาราธอน sub four และที่สำคัญคือราคามันดีเว้ยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปหาเนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ อ่า ผมไม่ได้ขาแรงขนาดที่จะต้องไปใส่ Edge Paris หรือ Sky Paris อะที่มันราคา แปดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมมันแพงไป นะ ใส่ราคาประมาณเนี้ยน้องๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมีความทนทานคุ้มเงินนะฮะ ก็เลยก็เลยยังยังใช้อยู่นะฮะก็เลยขายพวก Edge Paris ไปดีกว่ามันแพงไปแล้วก็ความทนทานกับราคา แปดพันเจ็ดร้อย มันรู้สึกว่าว้าแพงนะใส่แค่นี้พอแล้ววิ่ง สมอสแมะเมาะแมะเมาะแมะอย่างผมเนี่ยพอแล้วแค่นี้พอแล้วนะฮะ สำหรับ feeling ในการวิ่งเนี่ยค่อนข้างแข็งเลย ทุกคนมีน่องป่ะเนี่ยผมยกน่องให้ดูโอ้โหช่องกูเริ่ม advance ขึ้นทุกวัน เนี่ยมันจะปวดตรงนี้เว้ย รุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยมันจะปวดตรงนี้ มันจะโหเนี่ยตึงมากเลยตรงเนี้ยมันจะ ทำให้เราซ้อมกล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงแตกต่างกับเจ้าตัวบอตตันนะครับ บอตตัน มันปวดทั้งขาเลยแต่มันไม่ได้ปวดแบบเจ็บนะมันเหมือนว่ามันได้ฝึกกล้ามเนื้อทั้งขาแต่เจ้าตัวเนี้ยเวลาวิ่งอ่ะโอ้โหน่องตรงเนี้ยรู้สึกรับภาระเยอะมาก แต่ดีนะฮะถ้าคุณใช้ไปเพื่อไปซ้อมตัวเอทสกายเพื่อไปใส่ตัวนั้นอ่ะดี อ่าวิ่ง tempo ลงคอร์ดอะไรสนุกมากเลยแต่ผมมองว่าสนุกแล้วไงแล้วไงต่อ ถ้าคุณไม่ได้ใส่พวกนั้นมันไปไงต่ออ่ะมันตันอ่ะเออมันตันอ่ะนึกออกป่ะอ่าถ้าคุณ บอกว่าใช้บอตตันเพื่อเอากำลังไปใส่โปรสี่อ่ะอย่างนี้ก็ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่า character ตรงเนี้ย อืมมันตันอะถ้าคุณใส่ตัวนี้แล้วคุณไปใส่โปรสี่คุณไปใส่ Endorphin Elite สองผมว่ามัน character มันไปกันคนละทิศคนละทางเลยอะกล้ามเนื้อมัดที่คุณใช้มันไปคนละทิศคนละทางเลยอะยังไงก็ไม่สนับสนุนหรือคุณจะเอาตัวนี้ไปแข่งสิบโล ยี่สิบเอ็ดโลโอ้ผมว่ามันก็มีตัวที่ทำได้ดีกว่านะฮะผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวสำหรับซ้อมพวกนั้นแล้วก็ไปต่อยอด เพื่อ character การใช้กล้ามเนื้อการใช้อะไรของพวกตัวท็อปของ ASICS มากกว่านะครับ ค่อนข้างเฉพาะตัวเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นแฟนๆ ASICS ที่อยากใส่ Novablast ห้า ยู Gel Nimbus ยี่สิบเจ็ด ยู แล้วอยากจะมาใส่รองเท้าที่มี character ซิ่งๆ เพื่ออยากจะรู้ว่าเราควรจะลงทุนกับพวก Edge หรือพวก Sky ไหมตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะเอามาใช้ได้วิ่งขำๆได้แต่ถ้าคุณจะเอาไปลง half ยี่สิบเอ็ดกิโลเนี่ยผมมองว่าแบบว่ามันทรมานเกินไป ผมมองว่าเอาบอตตันไปยังมีความสุขกว่าอีกนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Magic Speed สี่ ถ้าชอบก็จัดสวยก็จัดจัดได้เลยนะครับผม ก็คุ้มครับราคาราคาดี รูปแบบดีทรงสวย น่าใส่ แต่ก็ อย่างที่บอกไปอ่ะก็ไปตัดสินใจเอาว่ามันไปต่อลำบากถ้าคุณไม่ได้ไปสุดสำหรับสาย ASICS เนาะ แต่ด้วยราคาเอ่ยด้วยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มค่าสำหรับ Magic Speed สำหรับแฟนๆของ ASICS ก็ควรมีไว้ครอบครองเอาไว้ใส่ทำ tempo ทำความเร็วลงคอร์ดทำ interval ถ้าไม่อยากให้ super shoe เราช้ำมากตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฝึกซ้อมได้ดีนะได้ดีพอที่จะไปรองรับก่อนที่จะไปใส่ super shoe เขาอะผมว่า สนุกดีนะครับ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็แม่งทนด้วยอะทนจริง ASICS ทนนี่ขนาดเป็นตัวซ้อมมีแผ่นของเขายังทนเลยนะ แล้วราคาดีดีนะครับ แต่ตัวนี้ระวังนะ อย่าไปแงะแผ่น soft มันนะ มันถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็ระบายอากาศดีผมว่าตัวนี้สวยอะเห็นแล้วชอบ แล้วก็เวลาใส่เนี่ย มันเข้ากับรูปเท้าอะของของเราได้ดี มันใส่แล้วเท้าเราออกมาสวยมากเลยนะ เนี่ย อืม แล้วก็ยังไงอะโห มันสวยอะเอาง่ายๆคือแม่งสวยจริงนะครับ แล้วก็ราคาดีมากตอนนี้ ถ้าเป็นแฟน ASICS ก็ควรจะมีนะครับ แต่ถ้าเป็นใส่ค่ายอื่นผสมประสานไปอย่างเงี้ย ผมว่าก็ไม่ต้องซื้อข้ามได้ก็ได้นะครับ แล้วก็เขามีอะไรนะ เอฟ เอฟ Turbo ใช่ไหม มีอยู่แค่เนี้ย เออ ถ้าคุณลงตรงเนี้ยมันก็เด้ง แต่ผมว่าหลักๆแล้วมันพอนะ พอในการลงคอร์ดในการอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าวิ่งสนุกสำหรับคนที่มาสาย ASICS แต่ถ้าคนที่ไปใช้ Evo เอส แอล หรือไปใช้อะไรจีปะตักใช้ในกงไนกี้ใช้พูม่าอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันไม่จำเป็น ตัวนี้ไม่จำเป็น แต่ให้ดูแบบสวยจริง แล้วที่สำคัญคือมีรองรับทั้งหน้ากว้าง แล้วก็ทรงธรรมดานะครับ อืม ถือว่าสไตล์ ASICS นะ ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทุกคนที่มีรูปเท้าอย่างเงี้ย เออ คือเขาเข้าใจดีนะครับ ใครเท้ากว้างก็มีรองรับ แล้วก็สีพวกนี้ทำมาหมดเลย บางบางรุ่นจะแบบคนหน้ากว้างทำไมวะ ทำไมคนหน้ากว้างจะต้องให้เขาใส่สีแบบสีดำล้วน สีขาวล้วน ให้เขาใส่สีสวยๆแบบนี้มันก็ได้ คนเท้าล้มเท้าแบนเท้ากว้างเขาก็มีหัวใจนะครับ หลายๆแบรนด์ คุณกรุณาช่วยทำให้เขาได้ใส่สีสวยๆเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง แค่ลำพังเขาเท้ากว้างกว่าชาวบ้าน เขาก็หารองเท้าใส่ยากแล้ว ต้องให้เขาไปเพิ่มไซส์ อ่า ตรงนี้ไม่รัด ไอ้ตรงนี้เหลือมากกว่าชาวบ้านอีก เอออย่างเงี้ยนะฮะ ASICS ตรงนี้ก็ทำได้ดีสำหรับรุ่นนี้นะ แต่พวก Nova Blast ผมก็ยังเห็น หรือ Nimbus ก็ยังเห็น สอง อี อะไรยังไม่หลากหลาย ยังไงก็ฝากถึงผู้ประกอบการนะครับ เห็นใจคนที่เท้ากว้างด้วยอะไรเงี้ย ขนาดผมไม่เท้ากว้างผมยังเห็นใจเลย ใครๆก็อยากใส่รองเท้าสีสวยๆนะ โอ้โห พูดเร็วมาก พูดรัวมาก อย่างกับแรปเปอร์นะครับ ขอพักหายใจแป๊บนึง <laughs> นะครับ แต่ถ้าคุณอยากลองมันเหมือนสไตล์ feeling รถญี่ปุ่นยุค เก้าสิบ อารมณ์ผมโตมากับ Civic สามดอ Civic สามประตูนะ Skyline จี ที อาร์ อย่างเงี้ย อาร์ สามสิบห้า อย่างเงี้ย มันมีความดิบแบบนั้นนะครับ มีความแบบขับกระชากแบบเกียร์กระปุก หรือที่ผมชอบติดปากนั่นก็คือคำว่าแบบว่ามันเร่งแล้วมันติดตีนอะมันแบบคุณออกแรงกระทืบมันส่งมันไปมันป้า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 มันไปมันบอสตันมันไม่ไปอะบอสตันมันไม่ไป เอ๊ะแล้วบอกไม่ซื้อบอสตันแล้วบอกไม่ชอบบอสตันด่าบอสตัน เอ๊ะสีนี้มาจากไหน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน <laughs> นะครับ ก็สายซิ่งตืดๆซิ่งระยะสั้น แถวบ้านเรียกอะไรนะ drag bike แข่ง quarter mile อ่ะเงี้ย อันนี้ได้ตืดๆห้าโลอ่ะทำความเร็วได้ดีนะ เอาห้าโลไปแข่งได้เอาสิบโลก็ได้ อืม แต่มันก็ยังมีตัวที่ดีกว่าอยู่ดีสิบโลคุณก็ไปใส่ super shoe ไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณงบน้อยแต่อยากซิ่งนะครับ ใครที่แบบ โอ้โห เอทปารีสราคาเต็ม แปดพันเจ็ดร้อย สกายปารีส แปดพันเจ็ดร้อย แล้วยิ่งจะมีตัวอะไรนะ ตัวโตเกียวมาอีก ทะลุไปที่ แปดพันเก้าร้อย อะไรเงี้ย หรือ เก้าพันสี่ร้อยวะ เก้าพันสี่ร้อยป่ะ เออ ตัวท็อปตัวเลมัน เก้าพันเก้าร้อย โอ้โห ไปกันใหญ่แล้ว ไม่ไหวจับต้องไม่ได้แนะนำตัวนี้ครับ feeling น้องๆเลย อารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ย กูขับ Civic Turbo ไม่ได้ กูก็ขับ City Turbo ได้วะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ น่าใช้ได้ ถ้าใครอยากซิ่งในงบน้อยเนี่ย ตัวเนี้ย เป็นรองเท้าแผ่นที่ ที่ผมว่าคุ้มค่าราคาแล้วก็เหมาะกับการการซิ่งมากๆ ลองจากนี้ผมก็เชียร์ Mizuno Wave Rebellion Fat สอง ซิ่งพอๆกันเลย แต่ตัวนี้ไม่ซิ่ง ตัวนี้ไม่ซิ่งนะฮะ แต่ตัวนี้ซิ่งมาก ซิ่งในราคาประหยัด สามพัน บาท ถ้าอยากได้ชอบรูปทรงมันอะไรมันไปจัดกันได้นะครับ ส่วนไซส์เกือบลืม โดนบอกว่าอย่าให้พูดเรื่องไซส์ด้วย เรื่องไซส์เนี่ยเผื่อเลยครับ เผื่อไป ศูนย์จุดห้า บวกเพิ่มจากเท้าจริงปกติ หนึ่งเซนนะ ให้ให้บวกเป็น หนึ่งจุดห้า ใครที่บวกหนึ่งอยู่แล้วให้บวกเป็น หนึ่งจุดห้า ยังไงก็ต้องบวกครับผม เพราะว่าหน้ามันเชิดขนาดเนี้ย ถ้าคุณไม่บวกนะตรงเนี้ยมันแคบมากนะครับ แล้วพอมันเชิดอย่างเงี้ย เวลาจังหวะกิ้งไหลอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ไม่ชอบรัด runner loop หรือรัด รัด runner loop ก็เจ็บข้อเท้า ไม่รัดแม่งก็ไหลนิ้วชน ยังไงบวกอย่างน้อยครึ่งไซส์นะครับผม แล้วคุณจะวิ่งสนุกกับตัวนี้มากๆ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Magic Speed สี่ ยังมีเวลาใช้ตัวห้ากว่าจะมาอีกนานนะฮะ นี่เขากำลังจะปล่อยสีใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วยิ่งสีขาวล้วนสวยมาก ตัวจริงสวยมากนะ ถ้าใครชอบสีขาวล้วนที่เป็นสีดำเนี่ย แล้วราคาดีมาก หรือรุ่นสีอื่นๆก็สวยนะครับ สีนี้ก็สวย แต่ผมชอบสีนี้มากที่สุดนะครับ แต่สีขาวล้วนตัวจริงสวยมาก แล้วถ้าใครเอาไปใส่เนี่ย โอ้โห เท้าคุณดูแพง ดูหรู ดูอะไรมากเลยสำหรับเจ้า Magic Speed เนี่ย ยังไงก็ไปจัดกันได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะรอสีแดงก็โคตรสวยเหมือนกันเลย แต่ไม่รู้มาเมื่อไหร่น่าจะเป็นเดือนหน้า หรืออีกสองเดือนก็ยังไม่ทราบ เพราะว่าเดือนหน้าน่าจะเป็นในส่วนของตัวท็อปมากกว่า เพราะว่ามันจะมีงานแข่งของ Asics Meta Time Trial อะไรสักอย่างไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะ นั่นแหละช่วงนั้นนะเขาจะปล่อยรองเท้าตัวท็อปของเขามา เพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราอะซื้อเอาไปลงงานนั้นนะครับ มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด ผมดูออกมันจะมาช่วงนั้นแหละ แข่งเดือนเก้าใช่ไหมเออเดี๋ยวแบบประมาณปลายปลายเดือนแปดเดี๋ยวก็มาละนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เจ้า Magic Speed ส่วนตัวนะ ให้เป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนตัวซ้อมที่ดีที่สุดสำหรับผมนะณตอนเนี้ย ผมมองว่าตัวเนี้ยซิ่งสุด ดีสุด แต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละครับ ถ้าคุณไม่ได้ไปใส่ตัวที่มันสูงกว่านี้ผมมองว่ามันตัน อย่างเงี้ยผมซ้อมตัวนี้ไปใส่ Mizuno Pro สาม ผมก็มองว่ามันประหลาด หรือไปใส่ Endorphin Elite ตัวเนี้ย ที่เป็น super shoe สำหรับผมเอาไปลงงานแข่งเนี่ย มันก็ไปคนละทิศคนละทางเนี่ย character หรือเอาไปใส่ Adidas Pro สี่ เองมันก็ไม่ใช่นะฮะ แต่ถ้าคุณ ใช้ปารีสเอทปารีสสกายปารีสแล้วจับคู่กับเจ้าตัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบกลมกล่อมสุดๆ แล้วก็ perfect สุดๆ เลยนะครับ แต่ก็ใครที่ไม่ใช้แต่ไม่แคร์และอยากจะซิ่งในงบน้อยๆ ก็ยังแนะนำเป็นรองเท้า คาร์บอน ที่ซิ่งที่สุดสำหรับผมตอนนี้เลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Magic Speed สี่ นะครับ วันนี้ก็มาพูดมีประมาณนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองลงคลิปดึกๆหน่อยนะครับ ดูว่ายังจะมีคนดูไหมอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากช่องของพวกเราไว้ด้วย เดี๋ยวเร็วๆนี้เรามีของมาแจก มีเสื้อ มาแจก มีเสื้อที่ เออ ที่ปั่นน่ะกวนตีนแน่ๆ แน่นอนถูกใจแฟนช่องแน่ๆนะฮะ ยังไงติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเจ้า Magic Speed ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ราคาดี ซิ่งมากๆ ซิ่งมากๆ แต่ แต่กล้ามเนื้อคุณต้องแข็งแรงนิดนึงนะ แต่แม่งสะใจอ่ะ เออ สะใจ สะใจแบบว่า โอ้โห ควงขาแบบบันเด้ากระต่ายเลยอะแบบสุดยอด ซอยขาเป็นเอวกระต่ายเลยอะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย